อ่ะ มาบอกถึงน้องหยกคันกาค่ะพี่น้องนะคะ ว่าเป็นกระแสดังนะคะ พี่น้องในโซเชียล กูอยากจะถามหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าแต่ละโรงเรียนหรือว่าโซเชียลนะคะ แต่ละคนก็รามาว่าน้องนี่แต่งตัวบ่เหมาะสม มันบ่เหมาะสมจังใดค่ะพี่น้อง มึงแหกตาเบิ่งเด้อต่างประเทศนะ บ่ว่าทางใดก็กันนะคะ แต่งตัวธรรมดาก็ได้ค่ะพี่น้อง มึงสิแต่งตัวแบบใด มึงสิแต่งตัวในยูนิฟอร์ม คนมันสิซัวมันก็ซัวค่ะพี่น้อง กูสิบอกให้ มันเรียนปึกมันก็ปึกนะคะ พ่อแม่ส่งไปเรียนมันก็ไปหาสีเลาะ มันก็ทิ้งลูกไว้นะคะ พอท้องแล้วมันก็ไปทิ้งไว้ แม่อยู่ข้างวัดข้างวาข้างขยะ มึงเห็นบ่ นั่นคือสังคมไทยทุกมื้อนี้นะคะ แล้วที่น้องเขาเนี่ยใส่เสื้อไพรเวทซื้อไปหยังไปเนี่ยมา มันบ่ได้ผิดนะคะพี่น้อง เขาก็บอกแล้วว่าสังคมน่ะ นะ กฎหมายมันเปลี่ยนใหม่แม่นบ่ เปลี่ยนใหม่ก็ให้มันเปลี่ยนให้มันแต่แม่นเนี่ยแหละ เขาถึงเลือกกันแต่พิธาสิมาเป็นนายก เพราะเขาต้องการพัฒนา เพราะจะได้ประหยัดนะคะ ประชาชนจะได้บ่ต้องซื้อเสื้อผ้านะคะ ชุดยูนิฟอร์มโรงเรียน รองเท้า เสื้อผ้า เอียงสารพัด ชุดเรียนนารี แพงกะแพงนะคะ กูสิบอกมึงให้ว่าในแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง มึงต้องคิดเลยว่า มึงก็ต้องคิดสิว่า อ้าว ตอนนี้บ่เป็นหยังค่ะ ไพรเวทไปเลยนะคะ เพื่อประชาชนเป็นอิสระนะคะ ไผอยากใส่ก็ใส่ คันอนุบาลอีหยังก็สั่นนะ มึงก็ว่าจะตัว นะ เอาอันยูนิฟอร์มเด้อ กันลูกอนุบาลอันโน้นนี่ พ่อแม่เขาจะได้เบิ่งไว้ แต่ซุมแต่ละเรื่องแต่ 15 ม.3 ขึ้นไปนี่ สมควรสิไพรเวทไปแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เพราะเสื้อผ้านะคะ มันแพงหลายนะคะ คนทุกข์ก็ทุกข์ คนยากก็ยากนะคะ กูสิเว้ามึงฟัง บัดหาสูที่มาสมองหมาน่ะ ปัญญาควายนะ กูสิเยอะก็จะจัก อิหยังก็จะจุ่มปักอยู่แต่ไอ้ตรงนั้นล่ะค่ะ มึงคิดดูเด้อว่าถ้าเฮานี่นะคะ ดูนะว่าต่างประเทศเขาเฮ็ดจังใดนะคะ มันพัฒนาขึ้นได้นะคะ ซุมต่างประเทศนักเรียนนักศึกษา มึงเห็นบ่ลูกเต้ากูนี่ไปโรงเรียนนะคะพี่น้อง มึงจะใส่เสื้อแบบใดก็ได้ แบบว่าพายกระเป๋าเป้แบบนี้ไปนะ ไปโรงเรียนมันขึ้นอยู่กับสมองค่ะ สมองในการเรียนศึกษา คนมันฉลาดนะนะคะ คนมันโง่ มึงจะไปดึงสมองให้มันโง่จังซั่นก็บ่ได้นะคะ คือเด็กอะมันจะต้องมา มันอายค่ะพี่น้อง ว่า โอ้ กูบ่อยากได้เลย ยูนิฟอร์มใหญ่ปานนี้ ต้องมาใส่กระโปรงสั้นอันนั้นอันนี้ มันสิใส่กางเกงขายาว ใส่กางเกงยีน ใส่กางเกงหยังไปโรงเรียน แฮ่งดูเรียบร้อยกว่าอีกนะคะพี่น้อง กูสิบอกให้ แต่ว่าอย่าให้มันใส่ชุดว่ายน้ำไปโรงเรียนก็พอแล้วนะคะ มึงก็ต้องจำกัดตัวนะคะ ใส่กางเกงขายาวอะไรก็ได้นะคะ เสื้อผ้าไพรเวทหรืออะไรเนี่ยนะคะ มึงก็ต้องเว้าตัวออกกฎหมายออกมา นี่แหละพิธาเขาก็อยากจะพลิกนะแผ่นดินนะคะ พลิกอันนะกฎหมายใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประหยัดซอยประชาชน เพราะประชาชนบ่มีนะคะ เงินสิกินสินะคะ อันใช้แล้วทุกมื้อนี้นะคะ หาข้าวจอกๆหม้อก็บ่มี มึงเบิ่งเด้อ เนี่ย เขาก็ถึงบอกว่านะ ประหยัดนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ พี่น้องก็ลดภาษีให้พี่น้องนะคะ อาหารการกินก็ลดลงนะคะ อย่าให้มันแพงปานนี้นะคะ พี่น้อง ต่างประเทศมันก็แพง มันหากินมื้อเช้ามื้อ มันบ่ได้รวยอย่างสวย อันนะ สวยหรูอย่างสูคิดเด้อค่ะพี่น้อง อันมาดามนะคะ เมืองนอกนี่นะคะ เฮ็ดงานล้างส้วมล้างอันนะ ชามนี่นะคะ พี่น้องเอ้ย ทำงานตากแดดตากฝน มึงสิได้จักชั่วโมง จะได้จักบาทนะ กูสิบอกให้นะคะ ค่าครองชีพมันแพงนะคะ มึงเฮ็ดหยังก็ให้มันรู้จักนึกถึงประชาชนคนจนเด้อ กูสิบอกให้ อย่าไปว่าน้อง